คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่มักจะผัดวันประกันพรุ่ง คิดว่าฉันจะทำสิ่งนี้ แต่ว่าถึงเวลาเอาไปก่อน เดี๋ยวทำทีหลังก็ได้ เอาไว้ก่อน แล้วในที่สุดคุณก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง สิ่งที่คุณจะทำมันมีอยู่มากมายเต็มไปหมดเลย แต่คุณก็ยังไม่ได้เริ่มต้นที่จะทำอะไรสักอย่างเลยทำไมจึงเป็นอย่างนั้น คุณอยากแก้นิสัยอย่างนี้ของคุณหรือเปล่าคะ ถ้าคุณอยากแก้นะ ให้คุณคิดว่าเป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่คุณต้องการน่ะ มันสำคัญกับคุณมากไหม มันสำคัญกับคุณจริง ๆ หรือเปล่า ถ้ามันสำคัญจริง มันสำคัญมาก คุณจะไม่มีทางผัดวันประกันพรุ่งกับชีวิตของคุณ กับเรื่องราวที่คุณอยากทำเลยค่ะ ให้คุณเอาให้แน่ ๆนะคะ ว่าคุณต้องการมันจริง ๆ หรือเปล่า คุณต้องการสิ่งนี้แน่ใช่ไหม ถ้าผลลัพธ์ที่คุณต้องการ เป้าหมายที่คุณอยากได้ มันสำคัญมากพอ มันยิ่งใหญ่มากพอ เมื่อนั้นล่ะค่ะ คุณจะเลิกผัดวันประกันพรุ่ง คุณต้องรู้แน่ ๆนะคะว่า ฉันจะเอา ฉันจะเอา แล้วก็ทำให้ได้ ลงมือทำ และความสำเร็จจะรอคุณอยู่ที่จุดหมายปลายทางแน่นอนนะคะ ครูอ้อมตะวัน Mindset Expert ค่ะ